PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของ เครื่องไมโครเวฟนะฮะยี่ห้อ Samsung เพื่อนบ้านนะฮะส่งมาให้ซ่อม ครับก็แจ้งมาอาการเบื้องต้นมาว่าเครื่องเนี่ยเปิดติด ได้ปกตินะฮะ แต่ว่า ไม่ร้อน ครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองเปิดทดสอบดูนะฮะว่า อาการเครื่องจะเป็นยังไง โอเคนะฮะไฟเข้านะฮะเป็นดิจิตอลหน้าปัด control เป็นดิจิตอลนะฮะ มีไฟเข้าเครื่อง เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูหลอดทดสอบด้วยดีกว่านะ จะได้เห็นว่าหลอดไฟมันติดยังไง เวลาที่เรา เปิดทดสอบ อย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะฮะเพื่อน ก็ ตั้งเวลานะฮะ15 วิ เพื่อนสังเกตดูหลอดไฟนะฮะ นี่ฮะ หลอดทดสอบก็จะติด มันแสดงว่ามันมีการจ่ายไฟให้กับทางหม้อแปลงฮะ แล้วเครื่องก็ได้ยินเสียงเครื่องเดินฮะปกติ นะฮะเมื่อหยุดเสร็จปุ๊บหยุดจ่ายไฟ หลอดทดสอบก็ดับลงนะฮะนั่นแสดงว่าขบวนการของตู้ control เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ร้อนเนี่ย ก็น่าจะเป็นหลังจากหม้อแปลงไปแล้วครับ เพราะถ้าเกิดมันมีการช็อตหรือว่าอะไรก่อนที่จะเข้าหม้อแปลงหรือตัวหม้อแปลงเองเนี่ยหลอดทดสอบเนี่ยจะติดค้างฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถอดดูด้านในกันฮะ ไปถอดเช็คหลังจากหม้อแปลงไปแล้วครับว่ามันมีตัวไหนที่เสีย Samsung เขียนนะฮะเดี๋ยวถอดถาดเอาถาดออกก่อนนะฮะ Samsung ตัวนี้ Samsung รุ่น MG 23F 301 EAS 800 วัตต์ มีระบบย่างนะฮะเนี่ย เป็น2ระบบนะฮะมีเตาย่างอยู่ข้างในด้วย เป็นทั้งไมโครเวฟแล้วก็ มีฮีเตอร์สำหรับย่าง โอเคครับถอดน็อตออกฮะ1 2 3 4ตัวนี้ฮะ ดูด้านข้างนะครับมีน็อตไหม ฮะมีด้านข้างหนึ่งตัวฮะ อย่ามาด้านหลังนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูด้านในกัน ขอชมหน่อย อ่ะสังเกตดูกายภาพนะฮะด้านใน ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม หลักๆที่เราจะเช็คก็ ไดโอด capacitor แล้วก็ magnetron ฮะ สามตัวนี้ฮะเป็น top hit ที่ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมีการขาดหรือช็อต เบื้องต้นเนี่ยให้เราเช็คที่ฟิวส์ฮะ ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยแสดงว่ามันมี ไม่ไดโอด ก็ capacitor ไม่ capacitor ก็ magnetron ตัวนี้ฮะช็อต แต่เบื้องต้นเนี่ยให้เพื่อนหาหลอดไฟนะครับมาทำการคลายประจุที่ capacitor นี้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมใช้ หลอดไฟที่ผมมีนะครับเป็นหลอดไส้มาคลายประจุที่ capacitor นะฮะเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะถ้าเราไม่คลายประจุนะครับถ้ามันมีประจุค้างอยู่มันช็อตเรานะฮะ โอเคครับทำการคลายประจุครับ ขั้วหนึ่งจับไว้แล้วก็แตะอีกขั้วหนึ่งครับ ถ้าในกรณีที่มันมีไฟค้างเดี๋ยว มันจะมาโหลดที่หลอดไฟนะครับเป็นการใช้พลังงานให้หมดไป ดูนะฮะ โอเคครับถ้าอย่างนี้ไม่ค้างแล้วฮะ แล้วก็เพื่อความแน่ใจนะครับให้เพื่อนๆเอามิเตอร์เช็คดูฮะ เช็คดูเลยครับ ดูโวลต์ที่เกิดขึ้นนะฮะไม่มีนะฮะ โอเคไม่มีไฟตกค้าง ก็ไปต่อได้ครับ ปลอดภัยละ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะฮะเช็คฟิวส์ก่อนเลยครับเพื่อน นะฮะมันจะมีฟิวส์อยู่ตัวหนึ่งตรงนี้อยู่ในกระบอกนะครับ ฮะในกระบอกสีฟ้าๆเนี่ยฮะ ซึ่งก็ต่ออยู่กับหม้อแปลงนะฮะออกจากหม้อแปลงแล้วก็มาเข้าที่ขา capacitor ตัวนี้นะฮะ ก็ เพื่อนๆแกะ หางปลาออกก่อนก็ได้ครับ โอเค ตัวนี้ไม่มี สลักนะฮะดึงออกมาเลย อ่ะลองดูที่ฟิวส์กันนะฮะ เป็นยังไง ขาดไหม ดึงมาเลยฮะเช็คดู วัดดูนะฮะ ใช้มิเตอร์ฮะตั้งย่านวัดไปที่ความต่อเนื่องครับ นะฮะ ถ้าดีจะดังนะฮะอย่างนี้ โอเคครับเช็คดูนะฮะ เพื่อนฟังเสียงเอานะฮะ ถ้าดีจะมีเสียงดังนะครับขึ้น ถ้าไม่ดีก็เงียบ อย่างนี้เงียบนะฮะ ใช้ปลายมิเตอร์แตะอีกด้านหนึ่งของขั้ว ของฟิวส์นะฮะแล้วก็แตะด้านนี้ เรียบร้อยฮะ ฟิวขาดไปเรียบร้อย ถ้าฟิวขาดแบบนี้ ก็แสดงว่า เครื่องมีปัญหาแน่นอนครับ ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่ง มีการช็อตเกิดขึ้นครับ อาจจะเป็น capacitor ไดโอดหรือว่าตัว magnetron เอง โอเคครับในเบื้องต้นผมจะเช็คที่ตัว magnetron ครับ เพื่อนถอดออกมาเลยครับ ถอดขั้วออกมาก่อนนะฮะ ฟิวเราแยกไว้ก่อน วิธีเช็ค magnetron นะฮะ ให้เราลอง ตั้งย่านวัดไปที่ความต้านทานนะฮะ ดูขาความต้านทานดูว่าขาดไหม เพื่อนๆดูโอห์มนะฮะปกติโอห์มมันจะต่ำนะครับตัวนี้ ก็ประมาณทั้ง 1-2 โอห์มไม่เกินนั้นนะฮะ ถ้าอย่างนี้ฮะมีการขึ้นของเข็มนะฮะ 0.5 โดยประมาณแสดงว่าตัวนี้ไม่ขาดนะฮะ หลังจากนั้นให้แตะที่โค้งฮะ มีการลงกาวไหม เพื่อนเห็นไหมฮะ มีการขึ้นของตัวเลขนะฮะ อย่างนี้แสดงว่ามีการช็อตลงกาวครับ เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ โอห์มต่ำด้วย 35.2 โอห์มโดยประมาณ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ 35.3 โอห์ม ลองตั้งย่านเสียงดูนะฮะว่าถึงขนาดที่ ร้องได้ไหมเนี่ยฮะ ถึงขนาดที่ส่งสัญญาณเสียงได้เลยฮะ แสดงว่ามีการช็อตของ magnetron ฮะโอห์มต่ำด้วยฮะ ช็อตลงกาวเรียบร้อย ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองเช็คไดโอดดูนะฮะ ไดโอดตัวนี้ต้องใช้ มิเตอร์เข็มนะครับเพราะว่ามันเป็นไดโอดความถี่สูงฮะ ถ้าใช้มิเตอร์ตัวเลขเนี่ยเช็คไม่ได้ครับ แต่เราเจอปัญหาตัวหนึ่งแล้วฮะ magnetron เสีย เดี๋ยวดูไดโอดกับ capacitor เดี๋ยวเรามาดูมิเตอร์เข็มกันบ้างนะฮะใช้มิเตอร์เข็มลองวัดดู เพื่อนๆสังเกตดูเข็มนะฮะ ดูที่ตัวนี้ก่อนนะฮะโอเคถ้าอย่างนี้ถ้าเราวัดคู่นี้แสดงว่าตัว magnetron เนี่ยไม่ได้ขาดคราวนี้เราวัดเทียบกาวนะฮะ ใช้ขาหนึ่งจับที่ขั้วของ magnetron แล้วก็เทียบ ที่ body ที่โครงสร้างดูฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เข็มขึ้นเหมือนกันนั่นแสดงว่ามีการช็อตลงกาวนะฮะ อีกด้านหนึ่งฮะทั้งคู่ฮะสองขานี้ช็อตลงกาว ตัวนี้เสียหนึ่งตัวแล้วฮะแล้วก็ลอง เช็คไดโอดดูนะฮะเพื่อนๆตั้งมาที่ R คูณ 10K นะครับ แต่ต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะฮะก็วัดไปที่ขาของไดโอดนะฮะมันจะมีไดโอด high volt อยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ขึ้นข้างนะฮะอีกข้างต้องไม่ขึ้นนะฮะ โอเคฮะ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะฮะ ก็แสดงว่าดีฮะ ลองดูตัว capacitor นะฮะ ขึ้นแล้วก็ต้องลงนะฮะ ลองสลับด้านหนึ่งนะฮะขึ้นแล้วลงนะฮะ ขึ้นแล้วลงอย่างนี้แสดงว่าความจุของ capacitor นี้ยังดีอยู่นะฮะ เข็มจะกระดกขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็สลับ มิเตอร์นะฮะขึ้นแล้วลง อีกทีนะฮะสลับสายมิเตอร์ดูนะฮะซ้าย ปึ๊บขึ้นแล้วลงนะฮะความจุถือว่าใช้ได้ครับ แล้วลอง เช็คเทียบกาวดูด้วยนะฮะว่ามีการช็อตลงกาวไหม แต่ทีนี้เวลาที่เราจะเช็คเทียบกาวเนี่ยเราต้องถอดสาย ไดโอด high volt ตัวนี้ออกด้วยนะครับ ท่านจะไม่รู้ฮะเพราะมันต่อลงกาวครับ โอเค ถอดออกครับ เดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปใหม่นะฮะ เพราะบางทีมัน มีการรั่วลงกาวมันก็ทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกันครับ ลองเช็คดูสังเกตที่เข็มนะฮะต้องไม่กระดิกนะฮะ โอเคนะฮะขานี้ไม่ลงกาวครับไม่มีกระดิกขานี้ฮะ โอเคฮะขานี้ก็ไม่ลงกาว ดังนั้นในเบื้องต้นนะฮะตัวเสียตัวเดียวครับ คือเจ้าแมกนีตอน ตัวนี้ มีปัญหาครับ เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่กันฮะแต่เดี๋ยวลองถอดดูนะฮะเพราะว่า บางทีตัวแมกนีตอนเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนที่ขาตัวนี้ได้ นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่แมกนีตอนเสีย หรือช็อตที่ขั้วนะฮะก็เปลี่ยนแค่ขานี้ก็สามารถใช้งานได้ฮะ โอเคครับทำการถอด 4หรือ2เดี๋ยวดูด้านล่างนะครับเขาล็อกไว้ยังไง น่าจะ2ตัว นี่น่าจะเป็นเดือย หลุดลงมาแล้ว สำคัญเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับเพื่อนตัวแมกนีตอนเนี่ย ต้องไปดูว่าขามันต้องตรงกันนะฮะถ้านั้นเวลาเอามาใส่ เนี่ยชนิดขา ความกว้างของขาเนี่ยมันต้องตรงถ้านั้นเรามาใส่แล้วมันจะเข้าไม่ สนิท จะล็อกไม่ได้ ฮะก็ตัวนี้แหละครับที่มีปัญหา โอเคฮะเดี๋ยวลองแกะดูฮะว่าด้านในเป็นยังไง ฝาตัวนี้แกะได้นะฮะ เพื่อนสังเกตดูด้านในนะฮะ มีอาการช็อต ร่องรอยการช็อต ของขดลวดนะฮะ โดยปกติเนี่ย มันจะส่วนใหญ่ช็อตลงกาวมันก็จะช็อตที่ ขาตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลองตัด เจ้าคู่นี้ออกดูฮะเนี่ย ตัวทองแดงคู่นี้ออกดู แล้วทำการวัดที่ตัวทองแดงเลยว่ามันมีการช็อตลงกาวไหม ถ้าเกิดว่าวัดที่ตัวทองแดงแล้วไม่เกิดการช็อตลงกาวเนี่ย ก็แสดงว่าขาตัวนี้ฮะช็อตลงกาว โอเคครับเดี๋ยวเราลองตัดดูนะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันเสียอยู่แล้ว เพราะเราสามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะขาได้ครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันมีการช็อตลงกาวเฉพาะขา เพื่อนๆลองตัดออกครับ นะครับผมตัดออกไปขาหนึ่งแล้วนะ ซ้าย ขาขวาครับ นะฮะตอนนี้ก็คือรอยทั้งคู่นะฮะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าผมตัดขาออกสองข้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวผม จะลองวัด เทียบกาวดูอีกครั้งนะครับ ว่า จะยังช็อตลงกาวอยู่ไหม โอเคนะครับตั้งย่านวัดไปที่ R คูณ 10K นะครับ เพื่อนดูที่เข็มนะครับ ลองวัดที่ขั้วดูนะครับ แต่สองขั้วนี้ก็จะไม่ขึ้นเลยนะฮะเนี่ย เพราะว่าเราตัดออกแล้วไงครับ แสดงว่าสองขั้วนี้มันไม่ได้ช็อตถึงกันนะฮะ เห็นไหมฮะเข็มไม่ขึ้นนะฮะ โอเคเราลองแตะที่ body ดูนะฮะ เห็นไหมเพื่อน เข็มขึ้นปื๊ดอมเท่าเดิมฮะ นี่ฮะ ทั้งที่เราไม่ได้ต่อขดลวดนะครับ แล้วก็เรามาเช็คทางนี้ดูนะครับ ลองดูนะฮะ เช็คที่เทียบกาวนะครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นฮะ แสดงว่าขานี้ฮะขาซ้าย ขาเดียวฮะ ช็อตลงกาว นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแตะที่ขดลวดนะฮะ ของแมกนีตอนตัวนี้นะฮะแล้วก็เทียบกาวฮะ เห็นไหมฮะเพื่อน เพื่อนจะเห็นว่า พอผมมาแตะที่ขดลวดตัวเนี้ย ไม่รวมกับตัวปลั๊กที่เข้าเนี่ย ตัวเข็มเนี่ยไม่ขึ้นนะฮะเนี่ย นั่นแสดงว่าไม่มีการรั่วลงกาวของขดลวดชุดนี้ฮะ อีกด้านหนึ่งนะฮะ หรือทิ่มที่ขาตัวแมกนีตอนนี้ก็ได้ครับ เช็คนะฮะ นี่ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นนะฮะ ทั้งสองตัวนะครับ ไม่ขึ้นนั่นแสดงว่า สิ่งที่มีปัญหาคือขา แมกนีตอนตัวนี้ ทีนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะใช้ตัวเก่า หรืออยากจะทดสอบใช้ตัวเก่าดู เพื่อนๆสามารถหาสายไฟนะครับมาเชื่อมต่อตัวนี้ นะครับแล้วก็ ลองต่อจ่ายไฟเข้าดูแล้วก็เช็คดูว่าเครื่องทำงานได้ไหม หรือ เพื่อนๆสั่งปลั๊กตัวนี้ฮะ มาเปลี่ยนวิธีการก็คือให้ใช้สว่านเจาะครับทั้ง4รูนี้ขยายตัวหมุนตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ออก แล้วตัวใหม่ที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีรู4รูเนี้ยฮะแล้วเพื่อนก็สามารถ ใช้4รูนี้มาใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใช้เกลียวปล่อยหรือน็อตนะฮะอัดไว้ ก็สามารถที่จะ ซ่อมตัวนี้ได้ในราคาที่ไม่สูงเพราะว่าแมกนีตอนตัวใหม่ก็มีราคาตั้งแต่450จนถึง700บาทแล้วแต่รุ่น นะฮะถ้ามันสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ เราก็ใช้วิธีนี้ฮะ แต่บาง เพื่อนบางท่านไม่สะดวกก็สามารถที่จะ ยกชุดมาเปลี่ยนเลยก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนนะครับตัดสินใจดู โอเคครับไปต่อครับ โอเคครับไปต่อครับ เพื่อนๆครับพอดีว่าผม เคยซ่อม ตัวแมกนีตอนเนี่ยแล้วมันเสียอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะฮะขาเท่ากันซัมซุงเหมือนกันนะฮะ ใช้แทนกันได้ แล้วก็มีปัญหา เหมือนกันก็คือมีปัญหาที่ตัวขั้วตัวนี้ แต่คราวที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ สั่งขั้วเข้ามาเปลี่ยนผมได้ลองต่อสายไฟเข้ามา เชื่อมต่อเข้ามานะครับ เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวดูด้านในนะฮะ นี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมได้ทำการตัดขาชุดนี้ออก นะฮะ แล้วก็ใช้ การบัดกรีสายไฟชุดนี้ นะฮะเข้ามาต่อ กับขาขดลวดชุดนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนดูนะฮะว่าใช้วิธีแบบนี้เราซ่อมแบบนี้ มันสามารถที่จะใช้งานได้ไหม แต่เดี๋ยวของคุณลูกค้าผมคงต้องเปลี่ยนใหม่ทางคุณลูกค้านะฮะนี่ผมทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ทดสอบ ในกรณีที่มีเครื่องมา แล้วเราคิดว่าตัว แมกนีตอนเสีย เราก็ใช้ตัวนี้ครับสำหรับทดสอบได้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะฮะว่าที่ผมบอกว่าเครื่องตัวนี้มันลงกาวแล้วก็มันเสียเนี่ยมันเป็นยังไง ว่าอาการเดียวกันจริงไหมนะฮะก็ใช้มิเตอร์เข็มนะฮะ ลองเช็คที่ขานะฮะ เพื่อนจะเห็นว่า ช็อตลงกาวเหมือนกันนะฮะขาซ้าย เห็นไหมฮะมีโอห์มขึ้น แต่ทั้งที่เราตัดขาออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ขาขวาฮะก็เป็นขาซ้ายเหมือนเดิม ช็อตลงกาว โอเคครับ ถ้าตัวนี้อนาคตผมก็เดี๋ยวจะสั่งในส่วนของขาเข้ามาใส่ให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ในการทดสอบนะฮะ ตัวขาเขาปกตินะครับไม่มีการช็อตลงกาว แล้วก็ ขาทั้งคู่เนี่ยก็มีความต้านทานปกติใช้งานได้ฮะ แต่เดี๋ยวจะทำการทดสอบดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ work ไหมเพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ใช้เหมือนกัน ก็เพิ่งทำไว้คราวที่แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบก็ถือโอกาสนี้ทดสอบไปในตัว นะฮะตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปแทนที่ตัวเก่าได้เลยฮะเพราะว่าขาเท่ากัน โอเคนะครับก็ใส่แทนที่ตัวเก่าได้เลยฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ฟิวส์ตัวนี้นะฮะที่มีในสต็อกฮะ5กิโลโวลต์ 0.75 แอมป์นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปแทนนะฮะ ก็ใส่ไปตำแหน่งเดิมได้เลยฮะ โอเคครับติดตั้งตัวเทอร์โมฟิวส์เข้าไปนะฮะ ฮะ โอเค นะฮะจาก <coughs> ชั่วคราวนะฮะเราทดสอบดูว่ามัน work ไหม โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราลองทดสอบต้มน้ำดูนะฮะ ใส่ถาดเข้าไปก่อน ฮะลองต้มน้ำดูครับจะร้อนไหม จ่ายไฟเข้านะฮะ ตั้งเวลาฮะเอาสัก20 วินะฮะ เครื่องทำงานนะฮะ โอเคฮะลองดูฮะ โอเคฮะน้ำร้อนฮะ ไอขึ้นเลยฮะ เพื่อนมองเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ก็สรุปนะฮะว่า ปัญหานี้ก็อยู่ที่แมกนีตอนฮะ เดี๋ยวผมก็ทำการสั่งอะไรนะฮะให้ทางคุณลูกค้าตัวใหม่ แล้วก็ทำการประกอบกับก็ปิดงานได้แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เพื่อนๆคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ อยากจะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหา เครื่องไมโครเวฟด้วยตัวเองครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ